พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณเขาคิชฌกูฏ ใกล้กรุงราชคฤห์ ในราตรีหนึ่ง ท้าวมหาราชทั้งสี่ ก็คือท้าว ถตรัฐ มีคนธรรพ์เป็นบริวาร ครองทิศ บุรพา ท้าววิรุฬหก มีกุมภัณฑ์เป็นบริวาร ครองทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์ มีนาคเป็นบริวาร ครองทิศปัจจิม ท้าวกุเวรหรือเวสสวรรณ มียักษ์เป็นบริวาร ครองทิศอุดร พร้อมด้วยเสนารักษ์คนธรรพ์คือรุกขเทวดา กุมภัณฑ์และนาค มาเฝ้าพระผู้มีพระภาค เมื่อท้าวมหาราชทั้งสี่ถวายบังคมแล้ว ท้าวเวสสวรรณ กราบทูลว่า มียักษ์ชั้นผู้ใหญ่ชั้นกลางชั้นต่ำ ที่เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคก็มี ไม่เลื่อมใสก็มี แต่ที่ไม่เลื่อมใสมีมาก เพราะพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมเพื่อเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด ดื่มสุราเมรัย พวกยักษ์เหล่านั้น ไม่เว้น จากสิ่งเหล่านั้นโดยมากจึงไม่ชอบ มีสาวกของ พระผู้มีพระภาคเสพเสนาสนะอันสงัดในป่า ซึ่งพวกยักษ์ชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่เลื่อมใสในพระธรรมวินัย ของพระผู้มีพระภาคอาศัยอยู่ เพื่อคุ้มครองรักษา เพื่อไม่ให้เบียดเบียน เพื่อเป็นอยู่สุขแห่งภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงเรียนการรักษาชื่อ อาตานาติยา เพื่อทำยักษ์เหล่านั้นให้เลื่อมใส พระผู้มีพระภาคทรงรับโดยดุษฎียภาพ ท้าวเวสสวรรณจึงกล่าวถึงการรักษาชื่อ อาตานาติยา ใจความแห่งรักษานั้น เป็นถ้อยคำนมัสการพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ มีพระวิปัสสีเป็นต้น พระโคดมพระพุทธเจ้าเป็นองค์ที่สุด พร้อมทั้งพรรณนาถึงคุณลักษณะของพระองค์ มีการกล่าวพรรณนาถึงท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ ประจำทิศต่างๆ พร้อมด้วยบุตรซึ่งเคารพ นมัสการพระพุทธเจ้า เมื่อภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเรียนรักขานี้ท่องบ่นดีแล้ว อมนุษย์ใดๆจะเป็นยักษ์คนธรรพ์ กุมภัณฑ์นาค ตลอดจนพวกพ้อง ถ้ามีจิตประทุษร้ายเข้าไปใกล้ผู้เรียนรักขานี้ จะเข้าพวกไม่ได้ จึงชื่อว่าประพฤติผิดเหมือนโจร จะถูกลงโทษ พวกยักษ์มหายักษ์เสนาบดี มหาเสนาบดี จะคอยชี้ความผิดของอมนุษย์เหล่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง และทรงพระอนุญาต ให้เรียนรักขานี้ได้